พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หกหนึ่งเจ็ดแปดหก หกหนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ด แปดหก หนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดหก เลขสองตัว แปดหก แปดหก เลขสองตัวล่าง เก้าห้า เก้าห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หกแปดสองเก้าเก้า หกแปดสองเก้าเก้า เลขสี่ตัวที่ออก แปดสองเก้าเก้า แปดสองเก้าเก้า เลขสามตัวที่ออก สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า เลขสองตัวบนที่ออก เก้าเก้า เก้าเก้า เลขสองตัวล่างที่ออก หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดสี่สามหก เลขสามตัว สี่สามหก เลขสองตัวบน สามหก เลขสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หกสามแปดแปด เลขสามตัว สามแปดแปด เลขสองตัวบน แปดแปด เลขสองตัวล่าง สองเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่แปดห้าหนึ่ง เลขสามตัว แปดห้าหนึ่ง เลขสองตัวบน ห้าหนึ่ง เลขสองตัวล่าง สี่หก ครับ